สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวไพค่ะ วันนี้หนูจะชวนทุกท่านมาทำเมนูผัดอกไก่ใส่ใบโหระพาทานกันค่ะ แบบง่ายๆ รสชาติอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะมีอกไก่หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ พอดีคำ พริกจินดาหั่นเป็นชิ้นสำหรับตกแต่ง ใบโหระพา เครื่องปรุงนะคะก็จะมีนะคะ น้ำเปล่า กระเทียม พริกจินดาโขลกรวมกัน รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย และน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆ แต่รสชาติอร่อยมากๆค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะ ใส่พริกลงไป พริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราโขลก แล้วก็จะผัดให้หอมเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ สามารถเพิ่มพริกได้ สำหรับใบโหระพาที่เรานำมาทำนะคะ ปลูกง่ายนะคะ มาทำเมนูอะไรก็อร่อย เป็นสมุนไพรเป็นยาด้วยนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของอกนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ส่วนอื่นได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เรานะคะว่าเราชอบแบบไหน หนูก็จะรวนไก่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำเปล่าลงไป อกไก่นี่ก็จะสุกง่ายค่ะ น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะแห้งมากจนเกินไปมันจะไม่อร่อยค่ะ แบบพอน้ำคลุกคลิกหน่อยนึงก็ได้ พอไก่เริ่มสุกนะคะ หนูก็จะปรุงรสชาติด้วยรสดี น้ำมันหอย ซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เรามีเลยค่ะในครัวของเรา น้ำตาลทราย จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ถ้าสีของไก่นะคะ มันจืดจนเกินไปเราก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงก็ได้ค่ะ จะทำให้สีนะคะ สวยขึ้นมาหน่อยนึง พออกไก่ของเราเริ่มสุกแล้วก็ชิมรสชาติค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ใบโหระพา อืมรสชาติกำลังดีนะคะ พอดีแล้ว ไม่เค็มไม่หวานจนเกินไป รสชาติกลางๆค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสจัดนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ หนูก็จะปรุงประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆนะคะ อร่อย กลิ่นหอม แทนใบกะเพราได้เลยนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะ ผักของเราพอสะดุ้งสะดุ้งพอ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้นะคะ ผัดอกไก่ใส่ใบโหระพาแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ จัดจานด้วยพริกหน่อยนึงค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูนะคะ ผัดอกไก่ใส่ใบโหระพาวันนี้ค่ะ ลองเอาไปทำทานดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ